โอเคนะครับหลายคนเรียกร้องกันมาบอกว่าบางคนยังไม่เคยเห็น ตัวน้ำยาสระผมหรือแชมพูสระผมของไลโอแบบชัดๆเลยเดี๋ยวให้ดูเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ นี่เป็นแบบนี้ เป็นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่แหละครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะฮะแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมฮะคือเนี่ยแหละก็คือเราใช้ไปเนี่ยมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้จริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคือผมเนี่ยก็จะดูหนาขึ้นด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็คือเหมือนกันนะอันนี้เป็นครีมนวดก็จะเป็นเหมือนกัน นี่นะฮะก็จะเป็นฐานธรรมชาติเหมือนกันอันนี้จะเป็นสีขาวอย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นครีมนวดเพื่อบำรุงเส้นผมคืออยากให้เห็นนะเพราะบางคนอาจจะยังไม่เคยซื้อไปจะได้เห็นในประกอบการตัดสินใจของการใช้นะครับแล้วที่สำคัญนี่คือพระเอกเหมือนกันไลโอแฮร์โทนิกเห็นไหมฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นขึ้นมาจากเภสัชกรจริงๆนะครับก็มีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้นะมีอานาแกนนะครับมีโสมมีทีทรีนะครับมีวิตามินต่างๆนานาอยู่ในนี้เวลาคุณอยากจะใช้คุณไม่จำเป็นต้องสระผมและใช้นะฮะตรงไหนก็ได้นะครับอย่างเงี้ยผมก็พ่นไป นี่ขยี้ยี่ ขยี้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 หน่อยหรือสมมติลงบนเนี้ยคุณก็พ่นได้นะพ่นแล้วก็ขยี้ขยี้ นะฮะ เนี่ยขยี้ขยี้ขยี้นะครับคือใช้ไปสักพักหนึ่งแต่ว่าหมั่นใช้หน่อยนะผมเนี่ยก็จะขึ้นอย่างนี้ยาวแล้ว เนี่ยยาวมาแล้ว ลองไปหาใช้กันดูนะครับเราก็ไม่อยากจะโฆษณาสรรพคุณมากมายเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่า overclaim ไม่ดี